แม่คะ
มีอะไรนะลูก
แม่คะหนูเหนื่อยมากเลยอะค่ะหนูวันนั้นก็เจอแต่สังคมเมืองที่มันวุ่นวายอะหนูอยากพักผ่อนนะแม่
จะไปไหนกันดีแล้วลูก
อืม ไปเขากันดีไหมคะแม่
งั้นเสาร์อาทิตย์นี้เราไปเที่ยวบนเขากันเนาะจะได้พักผ่อน
โหแม่ ดูข้างหน้าสิคะ มีแต่ไร่เลื่อนลอยทั้งนั้นเลยอะ นี่กะเอาเขาทั้งลูกเลยอะแม่ดูสิ
เออเขาก็เป็นชาวไร่ชาวเขาอะเขาไม่มีอาชีพอะไรเขาก็ทำไร่เลื่อนลอยไปเรื่อยนะ
แม่อีกกี่กิโลจะถึงที่พักคะ หนูเมื่อยแล้วอ่ะ
อีกไม่ไกลแล้วลูกอีก4-5 กิโลก็คงจะถึงที่พักแล้วลูกแป๊บเดียว
โหยแม่พี่อิ่มดูสิบรรยากาศดีดีพอเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่อยากกลับไปอยู่สังคมเมืองที่วุ่นวายเลยอะหาบรรยากาศสดชื่นแบบนี้ไม่ได้เลยอะโอ้ยถึงสักทีกุญแจอยู่กับพี่อิ่มใช่ปะ
เอออ่ะตัวเองเปิดห้องสิลูก
ให้พี่อิ่มไขเลย ป้านจะดูวิวแถวนี้สักหน่อยอะ
เอากระเป๋าเข้าไปเก็บ
แม่แล้วที่เขาตัดไม้ทำลายป่าแล้วมาทำไร่เลื่อนลอยอย่างเงี้ย
ว่าไงลูก
เขาไม่มีอาชีพอื่นทำเหรอแม่
ก็ชาวเขานะลูกเขาไม่มีที่ทำกินนะลูกเขาก็ทำไร่ทำนาบนเขา พวกม้งเขาก็ตัดไม้ทำลายป่าทำไร่เลื่อนลอยไปเรื่อยนะลูก
แล้วการทำไร่เลื่อนลอยเป็นการตัดไม้ทำลายป่าไม่ใช่เหรอคะแม่ มันก็ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนสิคะ
ใช่ลูกการตัดไม้ทำลายป่าทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนอุณหภูมิโลกสูงขึ้นเรื่อยๆเป็นปัญหาต่อไป
มาจากเรื่องของฟางเลยนะ ก็แบบเขาจะตัดไม้ทำลายป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยไปเรื่อยๆอย่างที่เหตุการณ์ที่บ้านเรานะก็เหตุการณ์อุทกภัยที่บ้านน้ำก้อใช่ไหมมันได้ยินข่าวมาใช่ไหม มันหลายปีมาแล้วมันก็เกิดความเสียหายก็เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่านี่แหละทำให้ดินโคลนถล่มบ้านเรือนเสียหายจากการถูกน้ำท่วม ซึ่งมันก็จากการถูกทำไร่เลื่อนลอยใช่ไหมฟาง
ใช่
แล้วเรื่องของนัทอะ
ปัญหาสิ่งแวดล้อมในบ้านเราอะนะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
อีก10 นาที8 โมง
จะไปเรียนพิเศษทันไหมเนี่ย ใครไม่รู้จักปิดน้ำเนี่ย คอมก็ไม่รู้จักปิดน้องคนนี้นี่ สงสัยเปิดไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมั้งเนี่ย เป็นไงบ้างล่ะปัญหาสิ่งแวดล้อมในบ้านเราอ่ะเนี่ยเราต้องคอยบอกน้องเราทุกวันเลยนะว่าให้ปิดน้ำปิดไฟ เผื่อลูกหลานในวันข้างหน้าจะได้มีทรัพยากรไว้ใช้จะได้สบายๆ
เราก็ได้ฟังปัญหาของเพื่อนๆมานะ มีทั้งปัญหาในบ้านในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นไร่เลื่อนลอย หรือว่าดินโคลนถล่ม แล้วเราจะแก้ไขปัญหาพวกนี้ยังไงดีอะ
เออเราว่าเรามาจัดตั้งชมรมอะไรสักอย่างดีกว่าไหม เอาเป็นชื่อว่าชมรมรักโลกและสิ่งแวดล้อม
เฮ้ยก็ดีนะ เราจะได้มีกิจกรรมเพื่อไปช่วยเหลือสังคมได้ไงเนาะ เออ เราไปปรึกษาอาจารย์กันไหม ไปเถอะ
เอาฟ้างไปปรึกษาอาจารย์มาเป็นไงบ้างอะ
เอออาจารย์ก็บอกว่าดีมากเลยนะ อาจารย์ท่านก็บอกว่าให้เขียนโครงการที่เราจะทำกันมาเลย เราว่าจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องของโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติอะเนื่องในวันที่ 12 สิงหาคมใช่ไหมแม่ไง
ใช่ใช่ความคิดดี
ใช่ เพราะว่าเราได้ปลูกป่าเพื่อเฉลิมพระเกียรติเพื่อช่วยสังคมแล้วก็ลดโลกร้อนด้วยนะแก
โอเคเอาตามนี้นะ
เออโอเค ขออภัยคุณครูที่กำลังสอนทุกท่าน ในชั่วโมงกิจกรรมชุมนุม ขอให้นักเรียนที่อยู่ในชมรม รักโลกรักสิ่งแวดล้อม ที่จะเข้าร่วมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ในวันแม่แห่งชาติ ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดเพชรบูรณ์ ให้มารวมกันที่หน้าอาคาร100 ปี เวลา 15 นาฬิกา ขอบคุณค่ะ ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม เป็นปัญหาที่มีความสำคัญควบคู่กับการพัฒนาความเจริญก้าวหน้า ซึ่งเป็นปัญหาร่วมกันของทุกประเทศ กล่าวคือ การพัฒนายิ่งรุดหน้า ปัญหาคุณภาพสิ่งแวดล้อม และภาวะมลพิษก็ยิ่งก่อตัว และทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่กำลังประสบกับปัญหาดังกล่าวอยู่ในขณะนี้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2545
เบื้องหลัง
จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ
เอาไหม
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและ
เราก็ได้ฟังปัญหา
สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้
ปัญหาสิ่งแวด
ยังงดงาม